สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับช่องคนกาฬสินธุ์ถิ่นดินดำครับ วันนี้เราจะมาดู นี่ครับ ตัวล็อก อ่าท่อน้ำท่อ pe นะครับ จากวาล์ว จากท่อเมนมาแล้วก็มาที่วาล์ว ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก สายระหว่าง ตัววาล์วกับ สาย pe ของเรานะครับ นี่ นี่ครับตัวนี้ นี่เราก็จะ เสียบ สายเข้าไปแล้วก็จะหมุนล็อก ตัวนี้ ถุงหนึ่งมีอยู่สิบ สิบตัวครับสิบ สิบห้าบาทหรือประมาณสิบห้าบาท นี่ครับก็ล็อกหมุนอย่างนี้ครับ แน่นเลยนะครับ นี่ครับดูดึง ดึงไม่ขยับเลยนะครับแน่นเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับระบบน้ำหยดครับ นี่ครับ ลองไปทำดูนะครับอยู่ไทยวัสดุมีครับไทยวัสดุ ปกติก็จะใช้เทเบิลไท เทเบิลไทรัดตรงนี้ครับ แต่มันไม่อยู่ครับนี่รัดตรงเนี้ย สมมุติว่านี่ตรงเป็นวาล์วเรารัดตรงเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยอยู่ครับ เราเลยมาเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ครับแน่นครับ เห็นไหมครับ ท่อเขาจะโผล่มาทางนี้ เห็นไหมนี่ ท่อเขาก็จะโผล่มาทางนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะรัดไว้นี่ท่อเขาโผล่มา เห็นไหมครับเส้นขาวๆนี่ นี่เส้นนี้ นี่ครับ เขาก็จะรัดแน่นเลยนะครับไม่มีหลุดนะครับแล้วก็น้ำก็ ไม่มีซึมรั่วซึมออกตามข้อต่อตรงนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ จะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ